เมื่อคนที่รักกำลังจะลากันโอ้ เมื่อเธอคนนั้นกำลังจะเดินลาจากกัน
มึงเล่นแบบนี้เลยเหรอวะ
ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ และขัดขืนโดนสองกระทงนะเว้ย
กูบังคับกูเองนะ ฮัลโหล ลุงนะ ตำรวจรู้แล้วนะว่าทองอยู่กับน้า ลุงนะ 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 เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ปล่อยน้ากูเดี๋ยวนี้นะเว้ย ฮัลโหล นายได้ยินหมดแล้วใช่ไหม ช่วยน้าฉันด้วยนะ ช่วยน้าฉันด้วยนะ ฉันขอร้องช่วยน้าฉันด้วยนะ ช่วยน้าฉันด้วยเถอะ
ขึ้นรถ
นายรู้จักที่นี่ได้ไง
ฉันให้เพื่อนของฉันตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือของน้านายอะ
ที่นี่เหรอ แล้ว ไม่แอบทำไมตรงนี้อะ
ระวังตัวก่อนดิ เข้าไปมั่วๆเดี๋ยวก็โดนยิงกระจุยหรอก
ไม่รอแล้วช้าแบบนี้สินะฉันได้ตายก่อน
เดี๋ยวก่อนดิ
นะ
โอ้ย โรคจิตเฮ้ยวิปริตเฮ้ยเปลี่ยนอยู่ได้แล้ว โอ้ โหดีมากเลยว่ะไอ้ห่าไอ้ ไอ้เด็กโง่ไอ้เด็กเวรมึงทรมานคนเป็นหรือเปล่าวะแค่นี้เหรอมันจะหักคอไปเรียนมาใหม่ไป <laughs> ดีเว้ยดีเว้ย
ใช่ กูเรียนมาน้อย กูทรมานคนไม่เป็น แต่กูยิงคนเป็นเว้ย
นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ต๊อบช่วยน้าด้วย
อย่าเลยเว้ย
ออกมาดิวะ
มึงตายเฮ้ย
อะไรของมึง
ติดเชือกไม่มีอะไร เดี๋ยวมัดเหมือนเดิมตามสบายครับตามสบาย
ขอบใจนะเว้ย น้าจะโยนมาทำไมเนี่ยทำไมไม่ยิงเองอะ
น้าดูในหนังอ่ะน้าไม่กินไปกินดีกว่า
โง่ดักดานจริงๆนะกู
เฮ้ย
อยากเข้ามานะเว้ย
ช่วยน้าด้วยน้ายังไม่อยากตุยอ่ะ น้าจัว
มึงปล่อยน้ากู ถ้ามึงจะทำอะไรมาเอากับกูดิ
อย่าเข้ามานะเว้ย ถอยไป ถอยถอยไป กูไม่อยากฆ่าใครเลยว่ะ แต่ถ้าอยากให้กูทำอะ ไม่เกี่ยงนะเว้ย
ทิ้งปืนซะ ไม่งั้นกูยิง
มึงอะทิ้งปืน ไม่งั้นไอ้นี่ตาย
หนีไปได้ไม่ไกลหรอก
ใครบอกว่ากูจะหนีวะ
ผ้าผ้าผ้า ฮ่าเป็นไงหลานรัก สุดยอดผ้าผ้าผ้า
ไปโรงพยาบาลเถอะ
ไม่เอาอะ แค่ช้ำใน
ช้ำในขนาดเนี้ยไปโรงพยาบาลอย่างที่คุณตำรวจว่าดีกว่าเดี๋ยวขืนเป็นอะไรขึ้นมาไม่ตายห่าหรอวะ
ถ้าฉันไปโรงพยาบาลอะ น้าก็ถือโอกาสหนีไปอีกอะ
หนี น้าจะหนีอะไรเอง
จะหนีไปเอาทองที่ซ่อนไว้
โอ้ ทองทองอะไรอ่ะน้าไม่เห็นรู้เรื่องด้วยใจน้าไปสาบานกับพระประธานก็ได้
คือหลวงนาครับ ทองนั้นเป็นทองที่ถูกขโมยมาโจรเป็นของโจร
โอ้ โยมตำรวจ อาตมา ไม่มุสาวาทาไว้แล้วมณีหรอก อาตมาไม่รู้เรื่องทองนั่นจริงๆ
น้าจะหนีทำไม ฉันอุตส่าห์ช่วยน้าจนฉันเป็นขนาดเนี้ยน้ายังจะปิดบังอะไรฉันอีก หรือต้องให้ฉันตายก่อน
โอ้ เอา ดูนี่แล้วกัน อยู่ในนี้แหละ
เมื่อคนที่รักกำลังจะลากันโอ เมื่อเธอคนนั้นกำลังจะเดินลาจากกันไป ถึงมีสักหมื่นคำลา ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะหยุดเธอไว้แค่นาที ทุกอย่างมันสายไม่พอให้ใจได้รักเธอทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป หนึ่งคนที่รักกำลังจะลากันโอ อีกคนคือฉันกำลังจะเสียทุกอย่างลงไป ถึงมีสักหมื่นคำลา ไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะหยุดเธอไว้แค่นาที ทุกอย่างมันสายไม่พอให้ใจได้รักเธอทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ก็รู้ว่ามันสายไป เหลือแค่ซากชีวิต ที่ต้องทรมานหลอกใจฉันเองว่าไม่สำคัญแต่มันก็ทำไม่ไหว ไม่พอให้ใจได้รักเธอ ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ ก็รู้ว่ามันสายไป ทุกอย่างมันสายก็คงต้องจบไปด้วยดีทุกอย่างตรงนี้ จะรับไว้เองทั้งใจ ทุกอย่างวันนี้ก็รู้ว่ามันสายไป